ครับสำหรับใครที่ต้องการจะเข้ากลุ่มไลน์วิเคราะห์กราฟนะครับ แล้วก็มีการสอนเทคนิค สามารถเข้าใน QR code บนหน้าจอได้เลยนะครับ เจอกันในกลุ่มนะครับ ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normal Trader ครับ สำหรับวันนี้ก็มา อธิบาย Study Case อีกแล้วนะฮะ วันนี้จะเป็นคู่ GA นะครับ ปอนด์แล้วก็ดอลลาร์ออสเตรเลียครับ มา เหตุผลคู่นี้ทำไมถึงเข้าออเดอร์ sell นะครับ จะมาอธิบาย สังเกตใช่ไหมครับ ตรงนี้จะเป็น High นะครับ อันนี้เป็น High ที่ต่ำลงครับ อันนี้เป็น Low ก็เหมือนจะเป็นเทรนขาลง ใช่ไหมครับ ก็มีแนวโน้มว่าจะลงแล้ว พอมาเกิดตรงนี้ฮะ เกิดตรงนี้ High ที่ lower high ที่2แล้วก็3 4ผมเลยตีเส้น trend line จากตรงนี้มา ตรงนี้ แล้ว ตรงนี้ไปตรงนี้ มันจะ เกิดเป็น pattern สามเหลี่ยมนะฮะ แล้วตรงนี้เป็น แนวรับแนวต้านของเรา ตรงนี้เป็นแนวต้าน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแนวรับนะฮะ นี่เป็นแนวต้าน แล้วก็เปลี่ยนเป็นแนวรับ เกิดการ วิ่งชนในกรอบ sideway ตรงนี้ฮะ แล้วก็มีการ breakout ตรงนี้ pullback กลับไป test นะฮะ แล้วก็เป็น sideway ตรงนี้ สักพักหนึ่ง แล้วผมเห็นแท่งนี้ฮะ เดี๋ยวขอลบนะฮะ ลบให้หมดเลย เห็นแท่งนี้ เห็นไหมฮะ doji เนี่ย doji แล้วมีแท่งนี้ เป็นแท่ง bearish ลงมา ก็เข้าออเดอร์เลยนะฮะ ประมาณนั้นครับ แล้วก็ ตั้ง stop loss ที่เหนือ trend line ตรงนี้ take profit ก็ RR R R 1:2ครับ แล้ว มันก็ลงไปจนถึง มาดูฮะ เป็นไงตอน มันลงไปถึง low นี่เลยนะฮะ low นี่เลย แล้วก็โดนตีกลับขึ้นไปประมาณนั้นครับ แต่ผมก็ RR 1:2 ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ